เราชอบมองท้องฟ้า มันคือความสวยงามที่อยู่ใกล้เราที่สุด แค่มองขึ้นไปก็เห็น ทั้งชีวิตเราพบความสวยงามมามากมาย จากเรื่องราวที่พบผ่าน จากผู้คนที่พบเจอ และเราก็พบว่า นอกจากท้องฟ้าแล้ว สิ่งที่สวยงามไม่ต่างกัน ก็คือพวกเรา เราอยากมีสัญลักษณ์บางอย่าง ที่ทำให้เราไม่ลืมว่า พวกเราคือการมาถึงของความสวยงามจากท้องฟ้า ALYANA